สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันในวันนี้นะคะ เรากำลังจะมาดูกันค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆ ร้อนๆเลย เกี่ยวกับเอ่อการปฏิสัมพันธ์ ระหว่างบุคคลสาธารณะท่านหนึ่งกับพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็นำไปสู่การขอโทษที่ตามมาค่อนข้างเร็ว กรณีที่เราพูดถึงกันวันนี้ก็คือ คุณธนนนท์นิรามิตศักดิ์หรือคุณจ๋านะคะภริยาของคุณอนุทินชาญวีรกูล รองนายกแล้วก็รองรมวมหาดไทยคนปัจจุบันค่ะ ข้อมูลที่เราจะมาดูกันวันนี้เอ่อหลักๆ ก็มาจากโพสต์ของคุณธนนนท์เองเลยค่ะ ที่โพสต์ขอโทษผ่านสตอรี่ใน Instagram ส่วนตัวเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ เป้าหมายวันนี้ของเรานะคะ ก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจกันไม่ใช่แค่ว่าเกิดอะไรขึ้นตามลำดับเหตุการณ์นะคะ แต่จะมองลึกลงไปถึงตัวคำขอโทษ ลักษณะของคำขอโทษ แล้วก็ความหมายที่อาจจะซ่อนอยู่ หรือว่ามันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เอ่อค่อนข้างซับซ้อนนะคะ ระหว่างบุคคลสาธารณะ โดยเฉพาะคนที่ใกล้ชิดอำนาจ กับสื่อมวลชนบ้านเราในยุคนี้บ้าง ลองมาดูกันค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ จุดเริ่มต้นจริง ๆ เนี่ย มันมาจากคำพูดของคุณธนนนท์ที่พูดกับกลุ่มนักข่าวนะคะทำนองหยอกล้อ ข้อความที่ถูกรายงานออกมาก็คือทำไมใจร้ายกับท่านนายกจังเลย เดี๋ยวต่อไปจะจำไว้แล้วนะ เกินไปแล้วนะ เอาละค่ะ แค่ฟังประโยคนี้เฉยๆ บางคนอาจจะ เอ๊ะ ก็พูดเล่นหรือเปล่า แต่ในบริบทที่เกิดขึ้นจริง อะไรคือสิ่งที่อาจจะเป็นแบบว่าชนวนให้เกิดเสียงวิจารณ์ตามมาได้ค่ะ
ผมว่าอยู่ที่น้ำเสียงแล้วก็บริบทด้วยส่วนหนึ่ง แต่คำที่มันเอ่อจุดประเด็นเลยก็น่าจะเป็นเดี๋ยวต่อไปจะจำไว้แล้วนะ คือถึงแม้จะบอกว่าเป็นการพูดเล่นก็ตามนะครับ แต่พอมาจากบุคคลที่ใกล้ชิดกับผู้มีอำนาจระดับสูง อย่างรองนายกเนี่ยคำว่าจำไว้มันมันตีความไปได้หลายทางมากเลย โดยเฉพาะในวัฒนธรรมการเมืองไทย หรือแม้แต่ในสังคมไทยทั่วไปคำนี้บางทีมันก็มีความหมายแฝง อาจจะฟังดูเหมือนการคาดโทษ หรือจับตามองเป็นพิเศษได้นะครับ ซึ่งมันเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมาก
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือคำว่าจำไว้นี่เอง
ครับ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างฝ่ายการเมืองกับสื่อมวลชน ซึ่งก็มีความเอ่อมีความอ่อนไหวในตัวมันเองอยู่แล้ว ลองนึกภาพนักข่าวที่กำลังทำงานอยู่นะครับ พอได้ยินประโยคแบบนี้จากภริยารองนายก มันก็อาจจะทำให้รู้สึกเอ่อไม่สบายใจ หรือรู้สึกเหมือนโดนกดดันได้ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม
อืม ค่ะ
เพราะหน้าที่สื่อคือการตรวจสอบ ตั้งคำถาม การแสดงท่าทีอะไรก็ตามที่อาจจะถูกมองว่าการการลดทอนอิสระ หรือทำให้รู้สึกว่าถูกจับตาเนี่ยมันมันก็มักจะนำไปสู่ปฏิกิริยาได้ง่ายอยู่แล้วครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือแม้เจตนาอาจจะแค่แซวเล่น ๆ จริง ๆ แต่คำว่าจำไว้ในบริบทนั้นมันก็มีน้ำหนักขึ้นมาทันที แล้วพอมีกระแสวิจารณ์ออกมาซึ่งเร็วมากนะคะ ในยุคโซเชียลเนี่ย ก็นำมาสู่การเคลื่อนไหวต่อมาของคุณธนนนท์ก็คือการโพสต์ขอโทษผ่านสตอรี่ ไอ จี วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาที่เราคุยกันไป เนื้อหาหลักๆ ก็คือขอโทษพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่าน แล้วก็มีการย้ำนะคะว่า สิ่งที่พูดไปวันนั้นเป็นเพียงการพูดเล่น และท่านก็ยอมรับนะคะว่าอาจดูไม่เหมาะสม หรือทำให้หลายคนรู้สึกไม่สบายใจ ตรงนี้น่าสนใจนะคะ มีการยอมรับผลกระทบด้วย แล้วก็ยืนยันหนักแน่นว่าไม่มีเจตนาที่จะคุกคาม หรือลดคุณค่าการทำงานของสื่อมวลชนเลยแม้แต่น้อย แล้วก็ขอบคุณทุกคำวิจารณ์คำแนะนำบอกว่าจะรับฟังด้วยความจริงใจ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการย้ำว่ายังคงให้ความเคารพต่อพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านเสมอค่ะ ภาษาดูนอบน้อมมากเลยนะคะ
ครับ ถ้ามองในแง่การสื่อสาร การออกมาขอโทษแบบนี้ถือว่าเร็วมากนะครับ ซึ่งสำคัญในยุคนี้ที่ข่าวสารมันไปไว แล้วการเลือกใช้แพลตฟอร์มอย่าง ไอ จี Story ซึ่งมันดูเอ่อเป็นส่วนตัวกว่า ไม่เป็นทางการเท่าแถลงข่าว ก็อาจจะตั้งใจให้โทนมันดูเบาลง ลดความตึงเครียดลงก็ได้นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็อาจจะเข้าถึงกลุ่มผู้ติดตามส่วนตัวได้ดีกว่าด้วย ส่วนเนื้อหาการใช้คำว่าพูดเล่น ก็เป็นการพยายามกลับไปที่เจตนาเดิม แต่ที่สำคัญคือการยอมรับว่าอาจดูไม่เหมาะสม หรือทำให้ไม่สบายใจ อันนี้คือการยอมรับผลกระทบที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งจำเป็นมากในการขอโทษให้มันมีประสิทธิภาพนะครับ
ค่ะ การยอมรับผลกระทบ
ใช่ครับ เป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อผลที่เกิดขึ้น แม้จะไม่ได้ตั้งใจแต่แรก ส่วนการย้ำว่าไม่มีเจตนาคุกคาม และยังเคารพสื่อ อันนี้ชัดเจนว่าเป็นการพยายามสร้างความมั่นใจ ฟื้นฟูความสัมพันธ์โดยตรงเลย มันคือความพยายามที่จะเอ่อรักษาสมดุล ทั้งภาพลักษณ์ตัวเอง แล้วก็อาจจะรวมถึงภาพลักษณ์ของสามีด้วย แล้วก็เป็นการส่งสัญญาณให้สื่อรู้ว่าความสัมพันธ์พื้นฐานยังอยู่บนความเคารพนะ ประมาณนั้นครับ
ประเด็นเรื่องแพลตฟอร์ม ไอ จี Story ก็น่าสนใจนะคะ การที่มันหายไปใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันอาจจะถูกมองว่าเป็นการอยากให้เรื่องมันจบเร็วๆ หรือเป็นการลดทอนความสำคัญหรือเปล่าคะ หรือแค่มองว่าเป็นช่องทางที่เร็วที่สุด
เออเป็นไปได้ทั้งสองทางเลยครับ แล้วแต่การตีความเลย อาจจะมองว่าเออก็เป็นการสื่อสารที่ตรงไปตรงมาทันเหตุการณ์ที่สุดในช่องทางที่ผู้พูดสะดวก หรืออาจจะมองว่า เอ๊ะทำไมไม่เป็นทางการกว่านี้ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมอง แต่ที่แน่ ๆ คือ มันสะท้อนการปรับตัวของบุคคลสาธารณะ ในการใช้เครื่องมือสื่อสารยุคใหม่ เพื่อจัดการกับสถานการณ์ทางภาพลักษณ์ที่มันเกิดขึ้นเร็วมาก
แต่คำถามที่อาจจะตามมาก็คือ การขอโทษแบบนี้มันพอไหมคะ ในสายตาของสื่อหรือสายตาคนทั่วไป การบอกว่าพูดเล่นแล้วก็ขอโทษที่ทำให้ไม่สบายใจ มันลบล้างความรู้สึกเอ่อกดดันที่อาจเกิดขึ้นไปแล้วได้จริงไหมคะ
นั่นเป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือ ประสิทธิผลของการขอโทษเนี่ยมันซับซ้อนนะครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่คำพูด แต่รวมถึงบริบท ความสัมพันธ์เดิม การรับรู้ของผู้รับสารด้วยสำหรับสื่อบางส่วนอาจจะมองว่าโอเค ก็แสดงความรับผิดชอบแล้ว ก็ให้โอกาสเดินหน้าต่อ แต่สำหรับบางส่วนที่อาจจะเอ่อเคยมีประสบการณ์ไม่ดี หรือรู้สึกว่าเรื่องการกดดันสื่อเป็นเรื่องใหญ่ ก็อาจจะยังคงมีความรู้สึกเคลือบแคลงอยู่บ้างนะครับ
อืม ค่ะ
สิ่งสำคัญจริง ๆ อาจจะเป็นการกระทำหลังจากนี้นะครับ ว่าจะยังคงท่าทีที่เคารพการทำงานของสื่อเหมือนที่บอกไว้ในคำขอโทษหรือเปล่าคำขอโทษครั้งนี้เหมือนเป็นการรีเซ็ตความสัมพันธ์ณจุดนั้น แต่ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นในระยะยาวเนี่ยต้องดูกันต่อไปครับ
ฟังแล้วก็ทำให้คิดถึงความท้าทายของคนในครอบครัวนักการเมืองนะคะ หรือคนที่เป็นบุคลากรสาธารณะระดับสูงเลย คือเส้นแบ่งระหว่างเรื่องส่วนตัวกับบทบาทสาธารณะมันบางมากจริง ๆ แค่คำพูดไม่กี่คำที่อาจจะพูดเล่น ๆ ในวงคุยกัน แต่ถ้ามีสื่ออยู่ตรงนั้น มันพร้อมจะเป็นประเด็นสาธารณะได้เลย
ถูกต้องเลยครับ นี่คือความท้าทายใหญ่ในยุคนี้จริง ๆ โดยเฉพาะกับเอ่อสุภาพสตรีที่อยู่ในครอบครัวนักการเมือง ซึ่งมักจะถูกจับตามองเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับ ทั้งบทบาทส่วนตัว การสนับสนุนคู่สมรส การแสดงความเห็นส่วนตัว แม้จะดูเล็กน้อย ก็อาจถูกนำไปขยายความ ตีความในทางการเมืองได้ง่ายมาก กรณีนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับว่า การสื่อสารทุกครั้ง แม้จะบอกว่านอกรอบ หรือส่วนตัว แต่ถ้าอยู่ในพื้นที่ที่มีสื่อมวลชน ก็ต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะเราควบคุมการตีความไม่ได้เลย
แล้วถ้าลองมองมุมกลับกันล่ะคะ สมมุติว่าถ้าไม่มีการออกมาขอโทษ ปล่อยให้เรื่องเงียบไปเอง ผลกระทบจะต่างไปไหมคะ การที่เลือกขอโทษเร็วแบบนี้มันสะท้อนอะไรเป็นพิเศษไหม
ผมคิดว่าถ้าไม่มีการขอโทษออกมานะครับ กระแสวิจารณ์น่าจะแรงกว่านี้ แล้วก็น่าจะยาวนานกว่านี้ด้วย การนิ่งเฉยอาจจะถูกตีความไปได้หลายอย่างเลยครับ เช่น ไม่ใส่ใจ ไม่ยอมรับ หรืออาจจะมองว่ายืนยันท่าทีเดิมที่สื่อรู้สึกว่ากดดัน ซึ่งน่าจะส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ระยะยาวมากกว่า การออกมาขอโทษเร็ว แม้จะมีคำถามเรื่องความจริงใจอยู่บ้าง แต่มันก็แสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะรับผิดชอบต่อสถานการณ์นะ แล้วก็ต้องการคลี่คลายความขัดแย้งโดยเร็วที่สุด ซึ่งในทางการเมือง การจัดการภาพลักษณ์ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่เอ่อเข้าใจได้แล้วก็อาจจะจำเป็นด้วยซ้ำครับ
อืม เข้าใจค่ะ
มันสะท้อนว่าบุคคลสาธารณะหรือทีมงานในปัจจุบันเนี่ยตระหนักถึงพลังของกระแสสังคม สื่อออนไลน์มากจริง ๆ การปล่อยให้เรื่องมันลุกลามไปอาจจะควบคุมยากกว่า การรีบออกมาแสดงท่าทีก็เลยเป็นทางเลือกที่มักจะใช้เพื่อจำกัดความเสียหายครับ แม้ว่าการขอโทษนั้นอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบในสายตาทุกคนก็ตาม
น่าสนใจค่ะ แสดงว่าการสื่อสารยุคนี้มันต้องบริหารจัดการผลกระทบที่ตามมาอย่างรวดเร็วด้วย ทีนี้กลับมาที่เนื้อหาคำขอโทษนิดนึงค่ะ การที่ย้ำเรื่องความเคารพต่อสื่อมวลชนหลายครั้ง มันมีความหมายพิเศษไหมคะ ในบริบทการเมืองไทย
ผมว่ามีความหมายมากนะครับในบริบทการเมืองไทย ความสัมพันธ์ระหว่างการเมืองกับสื่อ มันมักจะมีความตึงเครียดแฝงอยู่เสมอแล้วครับ สื่อก็มีหน้าที่ตรวจสอบ ฝ่ายการเมืองก็อยากให้ข่าวมันออกมาดูดี การออกมาประกาศชัดๆ ว่ายังเคารพสื่อ แม้จะเพิ่งมีเหตุการณ์ที่อาจจะถูกมองเป็นตรงกันข้ามไปเนี่ย มันจึงเป็นการส่งสัญญาณที่สำคัญนะครับ
ค่ะค่ะ
มันเหมือนการยืนยันหลักการพื้นฐานว่า เออ ถึงจะมีความเห็นต่างหรือไม่พอใจกันบ้าง แต่ก็ยังยอมรับในบทบาทหน้าที่ของสื่อนะ เป็นการพยายามสร้างบรรยากาศที่มันดูประนีประนอมมากขึ้น แล้วก็อาจจะช่วยลดแรงเสียดทานในการทำงานต่อไปได้บ้าง ไม่มากก็น้อยครับ เป็นการสื่อสารเชิงสัญลักษณ์ที่ผมว่าจำเป็นในสถานการณ์แบบนี้
สรุปแล้วนะคะ จากเรื่องราวทั้งหมดนี้ เราก็ได้เห็นภาพตั้งแต่คำพูดหยอกล้อที่กลายเป็นประเด็น ไปจนถึงการออกมาขอโทษอย่างรวดเร็ว ผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวของภริยารองนายก เนื้อหาหลักๆ ก็คือยืนยันว่าพูดเล่น ไม่ได้มีเจตนาคุกคาม แล้วก็ยังเคารพการทำงานของสื่อเสมอ
ครับ เราก็ได้เห็นกลไกการทำงานของสื่อ การตอบสนองของสังคม และก็กลยุทธ์การสื่อสารของบุคคลสาธารณะ เมื่อเกิดวิกฤตเล็ก ๆ ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว มันสะท้อนความซับซ้อนของการอยู่ในที่สาธารณะนะครับ โดยเฉพาะเมื่อมีความเกี่ยวข้องกับอำนาจทางการเมือง
แล้วถ้าจะให้ทิ้งท้ายเป็นข้อคิดจากเรื่องนี้ล่ะคะ มีประเด็นไหนที่น่าจะชวนให้เราคิดกันต่อได้อีกบ้างคะ
สิ่งที่น่าคิดต่อเอ่ออาจจะไม่ใช่แค่เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลสาธารณะกับสื่ออย่างเดียวนะครับ แต่อาจจะเป็นคำถามที่ใหญ่ขึ้นเกี่ยวกับธรรมชาติของการสื่อสารในยุคดิจิทัล ที่เส้นแบ่งระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องสาธารณะมันดูจะพร่าเลือนลงไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะเมื่อการพูดเล่น หรือการแสดงความรู้สึกแค่ชั่ววูบเดียว มันสามารถถูกบันทึก ถูกตีความ ถูกส่งต่อจนกลายเป็นวาระสาธารณะได้ในพริบตาเดียวเลยนะครับ
จริงค่ะ แป๊บเดียวจริง ๆ
ครับ เหตุการณ์นี้อาจจะเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจให้เราทุกคนเลย ไม่ใช่แค่บุคคลสาธารณะ ลองกลับมาดูคำพูดการสื่อสารของเราเอง ในพื้นที่ต่างๆ ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ ว่ามันอาจจะส่งผลกระทบต่อความรู้สึก หรือถูกตีความโดยคนอื่นในแบบที่เราคาดไม่ถึงได้ยังไงบ้าง แล้วเราจะสร้างสมดุลระหว่างการแสดงออกอย่างอิสระ กับการตระหนักถึงผลกระทบต่อผู้อื่น ต่อสังคมโดยรวมได้ยังไง ในโลกที่มันเชื่อมต่อกันหมดแบบนี้ อันนี้อาจจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่เราต้องเรียนรู้ปรับตัวกันต่อไปครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ ทำให้เราต้องกลับมาคิดเรื่องการสื่อสารของตัวเองด้วยจริง ๆ และนั่นก็คือทั้งหมดที่เราได้สำรวจกันในวันนี้นะคะ จากกรณีศึกษาล่าสุดนี้ หวังว่าการพูดคุยของเราจะช่วยให้เห็นภาพความซับซ้อนต่างๆ ที่เกี่ยวข้องได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ